Audio Jungle. Audio Jungle.
ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยยาก ตำบลสบเมย อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ดำเนินการจัดกระบวนการเรียนรู้ให้กับประชาชนในชุมชน ให้มีองค์ความรู้และทักษะในการประกอบอาชีพ โดยเน้นสมาชิกของกลุ่มโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อแก้ปัญหาและเร่งฟื้นฟูป่าต้นน้ำลำธารที่ถูกทำลาย ด้วยรูปแบบและหลักวิธีการผสมผสานการบูรณาการร่วมกันทั้งความรู้ด้านป่าไม้ การเกษตร หลักการเศรษฐศาสตร์และกฎหมาย โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เป็นกลไกขับเคลื่อนงาน มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประกอบด้วยกรมป่าไม้ กรมวิชาการเกษตร กรมที่ดิน กรมส่งเสริมการเกษตร กรมการปกครอง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ และหน่วยงานภาครัฐและเอกชน จากต้นทุนชุมชนบ้านห้วยยาก มีพื้นที่ ผลผลิต ตลอดจนถึงองค์ความรู้ต่างๆ ครูศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยยาก ได้เล็งเห็นถึงความสำคัญ และช่องทางสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนและการสร้างความเข้มแข็งของชุมชน จึงได้ส่งเสริมกระบวนการเรียนรู้ การมีส่วนร่วมของประชาชนโดยร่วมกับภาคีเครือข่าย ให้ชุมชนมีศักยภาพในการบริหารจัดการและสามารถพึ่งตนเองได้ กลุ่มวิสาหกิจผู้ปลูกและแปรรูปบุกและพริกกะเหรี่ยงบ้านห้วยยาก ในส่วนของกระบวนการดำเนินงานขั้นที่หนึ่งทางคุณครูได้ศึกษาข้อมูลชุมชนบริบท สภาพปัญหา แล้วนำข้อมูลกลับไปเวทีชุมชน ขั้นที่สองคุณครูได้พูดคุยกับผู้ที่จะเข้าร่วมโครงการ ผู้นำชุมชน เพื่อที่จะศึกษาสภาพของชุมชนและต้นทุนที่มีของหมู่บ้าน ขั้นที่สามคือการจัดตั้งกลุ่ม ทางคุณครูได้สร้างความเข้าใจ ผู้นำชุมชน สร้างความเข้าใจแนวคิด หลักการ และวัตถุประสงค์ของโครงการ เพื่อให้มีการดำเนินงานของกลุ่มเป้าหมายที่จะร่วมโครงการให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ขั้นที่สี่ ทางคุณครู ผู้นำชุมชนและผู้เข้าร่วมโครงการ ได้ร่างระเบียบข้อตกลงร่วมกันและแต่งตั้งคณะกรรมการ เพื่อที่จะทำเอกสารต่างๆที่เกี่ยวข้องและร่วมกันวางแผนการดำเนินงาน ขั้นที่ห้า ครูได้ติดตาม สนับสนุน และประสานภาคีเครือข่าย เพื่อขับเคลื่อนโครงการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์ของโครงการ จากการที่ชาวบ้านห้วยยากได้ปลูกบุกและพริกกะเหรี่ยงได้เกิดการพัฒนาขึ้นด้วยการแปรรูปบุกและพริกกะเหรี่ยงโดยภาคีเครือข่ายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ หน่วยงานภาครัฐและเอกชน ทำให้เกิดวิสาหกิจผู้ปลูกและแปรรูปบุกและพริกกะเหรี่ยงบ้านห้วยยาก ทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ต่างๆ เช่น ข้าวเกรียบบุก บุกสด น้ำพริกกุ้ง เป็นต้น ทั้งหมดนี้เป็นการพัฒนาขึ้นด้วยการแปรรูปบุกและพริกกะเหรี่ยงวิสาหกิจผู้ปลูกและแปรรูปบุกและพริกกะเหรี่ยงบ้านห้วยยากค่ะ การส่งเสริมอาชีพตามโครงการสร้างป่าสร้างรายได้ ตามพระราชดำริ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี จากผู้ปลูกและแปรรูปบุกและพริกกะเหรี่ยงของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขา แม่ฟ้าหลวงบ้านห้วยยาก อำเภอสบเมย จังหวัดแม่ฮ่องสอน นอกจากเป็นการเพิ่มมูลค่าผลผลิต สร้างอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับกลุ่มชาวบ้านห้วยยากแล้ว อีกส่วนหนึ่งจึงเป็นการปลูกจิตสำนึก สร้างความตระหนักถึงการมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์ป่า ส่งผลให้เกิดความสามัคคี ชุมชนมีความเข้มแข็ง เพื่อร่วมกันขับเคลื่อนสังคมสู่การพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไป